Z T V.
สวัสดีครับ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ วันนี้พี่ยุทธขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาชมรถยนต์ในงาน Bangkok Auto Salon ครับ และรถยนต์ สอง คันนี้ครับ เป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานรายการใหญ่นะครับ นั่นคือรายการแข่งรถ Thailand Super Series เป็นแชมป์ถ้วยใหญ่ของรถที่เรียกว่า Super Pickup รถแข่ง สอง คันนี้นะครับ คันแรกคันข้างๆ คันนี้นี่คือ isuzu Spark เครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี สี่ สูบ หก เกียร์เดินหน้านะครับ นี่คือแชมป์ สอง ปีซ้อนถ้วยพระราชทาน แล้วก็คันด้านขวาอีกคันครับ นั่นคือตอนครึ่ง รถยนต์ สอง คันนี้ลงรายการแข่งรายการเดียวกัน อยากเรียนผู้ชมนี้ครับว่านี่คือรถใช้งานแบบเป็นรถใช้งานหนัก แต่วันนี้นั้นแปลงร่างครับมาเป็นรถแข่ง ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็คือกระจังหน้ากันชน ฝากระโปรงหน้า และไล่มาที่ตรงกลางครับ ประตูซ้ายขวา ไปท้ายสุดก็คือแถบในส่วนของกระบะท้าย แล้วก็ตัวปีกข้าง วิงหลัง เป็นคาร์บอนคอมโพสิตจากทางอาคานะคาร์บอน และรถยนต์คันนี้ครับ จุดเริ่มต้นความแรงก็คือใช้เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี สี่ เจ เจ สาม ของ isuzu เริ่มต้นด้วยกล่องพ่วงเพิ่มแรงม้าจาก อี ซี ยู Shop ไล่มาที่ตัว Turbo Flex นะครับ แล้วก็ไล่มาที่ลูกสูบก้านสูบข้อเหวี่ยงครับของ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ หลังจากนั้นครับก็คือไล่รายละเอียดไปที่ชุดคลัตช์ที่จะทำให้เครื่องยนต์ที่มีความแรงนั้น ส่งผ่านกำลังเครื่องยนต์สู่ล้อ ก็อยากเรียนว่านี่คือเครื่องยนต์ที่ทำแรงม้ากับการแข่งในรายการ circuit ที่เป็นการแข่งทางเรียบใช้รอบสูงสูง ห้าร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร ซึ่งบอกว่าจัดจ้านมาก มีการจัดทรงโดยการที่ใช้ชุดช่วงล่างของบุญยางชลบุรีเพนสกี้ ใช้เบรกครับของ Nexzter ซึ่งเป็นดิสเบรกหน้าหลังเพื่อหยุดแรงม้าเยอะๆ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็อยากบอกว่าฝีมือคนขับสำคัญ คันนี้ขับโดยเบสเทอร์โบยำซึ่งเป็นนักแข่งคนหนึ่งครับ เคยสร้างชื่อเสียงตั้งแต่ปีคศ สองพันสิบสาม นำรถแข่งคนไทยไปจับเวลาที่อเมริกา เอ็น เอช อาร์ ดี เอ นะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นการอ่านข่าวของทางช่องรายการใหญ่ พร้อมประกาศว่านี่คือ สี่ สูบดีเซล เร็วที่สุดในโลกกับเครื่องยนต์ quarter mile นะครับ แต่วันนี้นั้นก็มาลงกับ circuit แข่งกับทีมรายการใหญ่ๆ เป็นทีมโรงงานของรถยนต์ทุกยี่ห้อ และน้องคนนี้ครับ น้องเบส ชนะการแข่งขันเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานสองปีซ้อนครับ ถ้าปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ชนะอีกก็คือเป็นแชมป์สามปีซ้อน สำหรับรถแข่งที่เป็นคันตอนครึ่งนะครับ ที่มีสติกเกอร์สวยๆ สีสับสันนี่คือหนุ่มเม้งการยางชลบุรี เป็นประชาคม isuzu อีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งใช้อู่ก็คืออู๊ดอ๋องระยองทำรถเช่นเดียวกัน ความแรงคือ ห้าร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตรที่เป็นแรงบิดเท่ากัน และรถยนต์สองคันนี้ครับก็คือทำการตกแต่งแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อการแข่งขันเท่าๆกัน รถยนต์คันนี้เป็นแชมป์คลาส A รถอีกคันเป็นแชมป์คลาส B ฝากท่านผู้ชมนะครับว่าทุกๆการแข่งขันที่เป็นรายการแข่งขัน Thailand Super Series นะครับ พี ที Magnetron สองคันนี้ลงแข่งทั้งสองรายการนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นักแข่งสองคนนี้ทั้งเบสเทอร์โบยำแล้วก็หนุ่มเม้งกันยางครับ ให้เขาได้แชมป์แล้วก็พร้อมๆกับการที่ใช้รถแข่งคุณภาพอย่างรถยนต์ isuzu D-Max ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ